วันนี้องซานซูยีรัฐมนตรีต่างประเทศพม่าเป็นเจ้าภาพครับเชิญรัฐมนตรีจากอาเซียนทั้งหมดไปที่ย่างกุ้งรวมทั้งรัฐมนตรีต่างประเทศดอนปรมัตถ์วินัยของไทยด้วยครับปิดประตูคุยกันเรื่อง โรฮิงญาที่ยะไข่เพราะว่าที่นั่นเกิดความรุนแรงบานปลายไปทั่วภูมิภาคนี้ครับ ที่น่าเป็นห่วงผมไม่ทราบแล้วว่าปิดประตูคุยกันนี่พูดกันถึงเรื่องนี้หรือไม่แต่ว่ามีรายงานข่าวกรองที่ออกมาจากกลุ่มที่ติดตามเรื่องนี้ครับ ไอ ซี จี International Crisis Group กลุ่มวิกฤตสากลซึ่งมีสำนักงานใหญ่เนี่ยอยู่ที่กรุงบรัสเซลส์บอกว่ามีความเชื่อมโยงของกลุ่มหัวรุนแรง จากซาอุดีอาระเบียปากีสถานเนี่ยมาเกี่ยวโยงกับโรฮิงญาในยะไข่ด้วยเขาออกเป็นวิดีโอมาแล้วก็ยืนยันว่ากลุ่มนี้เนี่ย มีส่วนเข้าไปช่วยโรฮิงญาปะทะกับทหารพม่าเมื่อวันที่เก้าตุลานี่จำเหตุการณ์นั้นได้นะครับปะทะกันรุนแรงตายไปเก้าตำรวจพม่า ทำให้ชาวโรฮิงญาต้องหนีตายข้ามไปบังคลาเทศที่เป็นชายแดนทางเหนือถึง สองหมื่นเจ็ดพัน คนครับ วันนี้รัฐมนตรีต่างประเทศมาเลเซีย ซึ่งไปร่วมประชุมด้วยเนี่ยบอกเลยว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่อาเซียนเนี่ยจะต้องเป็นผู้ประสาน การช่วยเหลือชาวโรฮิงญา ซึ่งถูกละเมิดสิทธิ์ถูกข่มเหงรังแก ถูกข่มขืนถูกทำร้าย จนกระทั่งมีรายงานจาก Amnesty International บอกว่าเหตุการณ์การทำร้ายหรือการข่มเหงรังแก ชาวโรฮิงญาอย่างรุนแรงเนี่ยเป็นสิ่งที่รัฐบาลพม่าโดยเฉพาะกองทัพพม่าได้กระทำลงไปโดยยังไม่มีการสอบสวนหาผู้ที่กระทำผิด มาเลเซียโวยวายอย่างรุนแรงเลยครับนายกรัฐมนตรีนาจิบราซักวันก่อนบอกเลยครับว่าพม่าต้องรับผิดชอบเพราะว่านี่เป็น อาชญากรรมข้ามชาติใช้คำว่าจีโนไซด์ด้วยซ้ำไปว่าเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ที่ผมคิดว่าคนไทยเราต้องระมัดระวังเพราะว่ายะไข่นี่อยู่ทางเหนือของพม่าห่างจากไทยไม่เท่าไหร่ครับปัญหาโรฮิงญาเราก็ได้รับผลกระทบ กลุ่มหัวรุนแรงที่ว่าเนี่ย ชื่อฮาราคาเอลยาคินแปลเป็นภาษาไทยก็คือเป็นขบวนการแห่งความศรัทธาที่เป็นชาวมุสลิมซึ่งมี โยงใยไปที่ปากีสถาน และมีที่ซาอุดิอาระเบียด้วยหัวหน้ากลุ่มนี้ซึ่งประกาศผ่านวิดีโอด้วยนะครับเขาบอกเขาชื่ออัตตาอูลาเกิดที่การาจีปากีสถานพ่อเนี่ยเป็นโรฮิงญาที่หนีตายไปที่นั่นแหละ ที่การาจีนั่นแหละแล้วก็คลอดลูกคนนี้ลูกคนนี้เนี่ยตอนนี้โตขึ้นมาเป็นหัวหน้าแหละ เป็นหนึ่งในยี่สิบคนที่บุกเข้าไปในยะไข่ และไปเป็นแกนสำคัญในการปลุกในการฝึกในการสอนอาวุธให้กับชาวโรฮิงญาที่นั่นเพื่อสู้กับทหารของพม่าที่นั่นแหละ อัตตาอูล่าคนนี้เนี่ย พ่อเป็นชาวโรฮิงญาเกิดที่การาจีเสร็จแล้วก็ย้ายตัวเองเนี่ยไปอยู่ที่เมกกะ ที่ซาอุดีอาระเบียด้วย แต่มีคณะกรรมการประมาณยี่สิบคนอีกกลุ่มหนึ่ง ที่เป็นชาวโรฮิงญาเหมือนกัน ซึ่งมีฐานที่มั่นอยู่ที่เมกกะ และกำกับดูแลกลุ่มอีกยี่สิบคนที่บุกเข้าไปในยะไข่เพื่อฝึกชาวโรฮิงญาเพื่อต่อสู้กับทหารและต่อสู้กับรัฐบาลพม่านี่แหละ นี่คือเรื่องใหญ่ ที่ตอนแรกจำได้นะครับองซานซูยีไม่ยอมรับว่ามีปัญหาโรฮิงญา มีแต่ชาว บังกลาเทศที่หนีเข้ามาในพม่าอย่างผิดกฎหมายฉะนั้นจะไม่ให้สัญชาติ แต่ว่ายิ่งวัน ก็ยิ่งมีปัญหาใหญ่จนกระทั่งถึงมีการร้องเรียนมีการเดินขบวนและองค์กรระหว่างประเทศก็ขอร้องให้รัฐบาลพม่าเนี่ยต้องทำอะไรบางอย่าง และนี่แหละคือที่มาของการที่องซานซูยีจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องปิดประตูคุยกับรัฐมนตรีต่างประเทศของอาเซียนคนอื่นๆเพราะองซานซูยีอ้างว่าข่าวบางกระแสที่ออกมาเนี่ยผิดพลาดคลาดเคลื่อนไม่จริงกล่าวหารัฐบาลพม่าอย่างไม่เป็นธรรม ฉะนั้นจึงได้ให้อาเซียนด้วยกันเนี่ยมาฟัง ฟังแล้วอาเซียนจะทำอะไรอย่างไรนี่ยังไม่ชัดเจนครับแต่ผมหวังว่าอาเซียนจะกดดันให้พม่า ต้องทำอะไรบางอย่างที่จะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ของการปะทะการใช้กำลังต่อชาวโรฮิงญาและหาทางออกที่ถาวรด้วยเช่น ให้สัญชาติเช่นหาที่ทางให้อยู่เช่นให้ องค์การสหประชาชาติเข้าไปช่วยหาทางออก หนีไม่พ้นครับว่าอาเซียนต้องเป็นแกนสำคัญในการที่จะประสานกับพม่า อย่าลืมนะครับว่าองซานซูยีได้รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ ผู้คนก็เลยทวง ถามซูจีว่าแล้วคุณจะทำอย่างไรให้เกิดสันติภาพในประเทศของคุณเองวันนี้องซานซูยีซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นวีรสตรีของโลกต้องตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษยชนและการให้โอกาสเท่าเทียมกับชนกลุ่มน้อยที่พม่าครับเรื่องนี้ต้องถามรัฐมนตรีต่างประเทศไทยคุณดอนที่ไปร่วมประชุมปิดประตูคุยกันต้องมาเล่าให้คนไทยฟังครับว่าคุยอะไรกันจริงๆแล้วไทยเราจะมีบทบาทอย่างไรเพื่อไม่ให้ปัญหาโรฮิงญากลายเป็นจุดที่จะทำให้เชื่อมโยงไปถึงการก่อการร้ายข้ามรัฐ ซึ่งแน่นอนประเทศไทยก็จะได้รับผลกระทบไปด้วยถ้าหากการก่อการร้ายอ้างโรฮิงญาและกระจายบานปลายเข้ามาในประเทศไทยด้วย เราต้องรีบป้องกันก่อนจะเกิดเหตุเช่นนั้นครับ สวัสดีครับ